สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆค่ะ กล้วยจี่ธัญพืช ใช้แป้ง ข้าวเหนียวดำค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ส่วนผสมที่จะทำกล้วยจี่ค่ะ เริ่มจากใส่กล้วยหอมลงไปบดค่ะ แล้วเราจะร่อนแป้งข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ และแป้งมัน พอผสมทุกอย่างเข้ากันดี เดี๋ยวเราจะเอาไปจี่ในกระทะค่ะ ก่อนไปจี่ใส่ธัญพืชค่ะ วันนี้หาได้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ ลูกเกด แล้วก็อัลมอนด์สไลด์ค่ะ ถ้าเพื่อนมีธัญพืชอย่างอื่น ก็สามารถใส่ได้นะคะ จี่ในกระทะแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาจี่ประมาณ 5 นาทีค่ะ ทั้งสองด้านค่ะ แล้วเราจะอบในเครื่องอบวาฟเฟิลค่ะ ใช้ไฟเบอร์ 1 ใช้เวลาอบ 5 นาทีเหมือนกันค่ะ สุกแล้วค่ะ รสชาติไม่หวานมากค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาล รสหวานจากกล้วย เนื้อขนมเหนียวนุ่ม อร่อยค่ะ กล้วยจี่ธัญพืชแป้งข้าวเหนียวดำ หวานน้อยค่ะ อร่อย ทำง่ายด้วยค่ะ สูตรนี้ได้2แผ่นนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ